น้องริต้าแต่งตัวเป็นสโนไวท์ส่วนน้องกวินเนี่ยรับบทเป็นคนแคระค่ะ แม่ต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์การเลี้ยงลูกนะคะ อย่างคุณศรีริต้าเจนเซ่นภรรยาไฮโซกรเนี่ยมักจะสร้างความรู้ เสริมสร้างความรู้รวมถึงหาสิ่งที่แปลกใหม่เนี่ยค่ะมาให้ลูกชาย ตื่นเต้นและสนุกสนานกันเรื่อยๆค่ะ คุณแม่เนี่ยเอาใจใส่ลูกดีมากๆนะคะ ล่าสุดรายงานว่าคุณแม่ริต้าเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงแปลงโฉมใหม่เป็นสโนไวท์สุดสวย ลูกชายสุดที่รักแปลงโฉมเป็นคนแคระมีความน่ารักเกินต้านค่ะ คุณแม่เองก็เขียนแคปชั่นว่าอย่าปล่อยให้แม่ว่างนะสโนไวท์ก็มา และไฮโฮไฮโฮตื่นมาก็ร้องไฮโฮผมมาช่วยแล้วครับ เป็นยังไงมาติดตามรับชมกันเลยค่ะ